สวัสดีจ้า ละออรายงานข่าวสาวโปพราน รายงานจากสวนแอปเปิลที่ เยอรมนี วันนี้ก็ มาเดิน เพื่อจะมาหาเห็ดกันเด้อ เห็ดที่จะมาหานี่ก็ยังไม่ถึงป่าเห็ด แต่ว่าเดินมา ก็มาถึงสวนนี่ นี่สวนนี่สวนนี่ เป็นสวนที่ เอ่อ อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านของ โค้ชเพนนี่นี่ทางเขามันนี่ เราก็พากันเดินมาตรงเนี้ย แล้วก็ก็มีการ มีคนบอกมีการเขียนว่ามันเป็นสวนที่เราสามารถที่จะ เข้ามาตรงนี้ได้นี่ สวัสดีค่ะนี่ สวัสดีค่ะนี่เจ้าของสวน <laughs> สวัสดีค่ะยิ้มแย้มแจ่มใสเด้อนี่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 เจ้าของสวนนี่เจ้าของสวน นี่เจ้าของสวนเด้อสวัสดีขออนุญาตนะจ๊ะ เป็นสวนคล้ายๆกับ สวนสวนผลไม้ ของเมืองอูม เป็นสวนผลไม้ของเมืองอูมที่ ที่ดูแลดูแลโดยโดย Stadt อูม Stadt แปลว่าเมือง อูมก็คือชื่อเมืองอูม เอ่ออยู่ทาง ภาคใต้ของเยอรมนีอยู่ในรัฐบาเดนเวิร์ทเทมแบก เอ่อรัฐที่อยู่ติดกันของ ที่สาวประพานอยู่ก็คือรัฐ บาเยิร์น รัฐนี้เป็นรัฐที่ โค้ชเพนอยู่ คือรัฐบาเดนเวิร์ทเทมแบก เมืองอูมของสาวประพานในขามแม่น้ำดานูไปก็จะเป็นนอยอูม เราก็มาเดินกันหลายครั้งหลาย หลายครั้งแล้วเด้อ แต่ก็ได้มีข้อมูล ว่าเป็นสวนสาธารณะที่เราสามารถเข้ามา ได้ แต่ก็ไม่เคยเข้ามาสักที วันนี้มาเก็บเห็ด แล้วก็เลยเห็นเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ข้างในเราก็เลยเข้ามาถาม ทั้งๆที่เราก็รู้แล้วแหละว่า มีคนเคยบอกเรา อันนี้เขาก็ตัดตกแต่ง ตกแต่งกิ่งต้นแอปเปิล เคยไปถ่ายต้นแอปเปิลที่เอสลิงเกนบ้าน คู่หู ดูโอ จันจิราสาวใต้ในเมืองเบียร์เป็นคู่หูดูโอของเรา <laughs> แต่ว่าก็ วันนี้เราก็มาคู่หูคู่ฮา <laughs> คู่หูคู่ฮากับโค้ชเพนเดอร์ นี่ เราก็ เข้ามาในสวน ในสวนเนี่ย สวนแอปเปิลสวนแอปเปิล แล้วก็ได้ มีข้อมูลว่า วันอาทิตย์นี่เขาก็จะมีงาน เขาจะเปิดสวนคล้ายๆก็มีงานอะนะคำว่าเปิดสวนก็คือมีงาน มีงานเอ่อ อะไรล่ะ มีงานให้ อาหาร มา อากาศไม่ค่อยดีนะสีสันไม่ค่อยดีอ่ะเออนี่ตัวนี้ก็เป็นแอปเปิลลูกสีแดง แอปเปิลลูกสีแดงโอ้ดกดก บางต้นก็ไม่ดกบางต้นก็ไม่ดกนู่นนู่นทางทางประตูที่เราเข้ามานี่ตรงนั้นนั่น แอปเปิลเนี่ยก็ต้นต้นแอปเปิลเขียว อันนี้ ต้องยืนให้ได้มุมจึงจะเห็นลูก เพราะว่าอากาศไม่ค่อยดี ฝนรกฝนละลืม มาหาเห็ดแต่ก็มา มาเสร็จ <laughs> มาเบ็ดเสร็จที่ต้นแอปเปิลแกเอ้ยนี่ นี่ อ่า แอปเปิลนี่ก็มีหลายหลาย หลายแบบหลายยี่ห้อหลายชื่อ อันนี้ต้นนี้คือต้น โฟลรีนา แอปเปิลแอปเปิลต้นนี้เด้อชื่อ โฟลรีนาโฟรีนา ต้นแอปเปิล แล้วดูข้างๆกันนี่เออไม่มีชื่อมันมันก็มีชื่ออยู่ แต่ว่า เขาอาจจะแขวนไว้อันนี้แอปเปิลเขียวแอปเปิลเขียวจ้ะ แอปเปิลเขียวเด้อ เป็นสวนสาธารณะดูแลโดย เอ่อ เมืองอูมเมือง Stadt อูม แล้วก็มีอาสาสมัครมาช่วย ดูแลทำความสะอาด แล้วก็เป็นสถานที่จัดงาน จัดงานมีอาหารมีเครื่องดื่ม แล้วก็มีการแอปเปิลนี่เราก็ได้ได้ว่าเหมือนกับคุยกับคุณตาเมื่อกี้นี่คุณตาเขาเป็นเกษียณแล้วก็ใช้เวลาว่างมา ดูแลมาตัดตกแต่งกิ่งแอปเปิล แอปเปิลนี่ก็หล่น นี่หล่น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  เยอะแยะ ก็ยังไม่ได้เก็บของเขาจักลูกเลย เดี๋ยวก็ต้องเก็บแล้วไปอ่ะ ตัดสินใจพูดแล้วก็ต้องหาไปหาเก็บจักลูกก่อนไป เราลองกินดูซิเมื่อกี้กิน อ๋อ เนี่ย เก็บลูกเนี่ยเด้อ ดูดูดู ก็ยังยัง ยังแข็งอยู่เลยยังแข็ง อ่ะเดี๋ยวเราเดิน เดินไปเอาไปต้นที่ที่ ไปต้นนี้ เออต้นนี้ก็ เป็นแอปเปิลที่ อีกพันหนึ่งอีกสายพันหนึ่ง แอปเปิลนี่ก็เป็นอีกแอปเปิลชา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 เดี๋ยวหมูกันจะเวียนดูไม่ทัน มาเด้อมาเด้อทุกผู้ทุกคนอ่ะแอปเปิลต้นนี้คือชื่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 อว่าโทปัสโทปัสแอปเปิลพันโทปัสพันนี่สีสันมันจะเป็นยังไงอ่ะมาตรงนี้อันนี้โทปัสนี่เด้อนี่ลักษณะผลก็จะเป็นยังมันยังไม่แก่มันยังไม่แก่ฝนละลืมฝนตกก็มีน้ำฝนโทปัสมีหลายพันมีหลายมีหลายพันเด้อแอปเปิลมีหลายพันขอเด้อขอจักหน่วยเก็บเก็บมันก็น่าจะออกเปรี้ยวๆอยู่นะ <laughs> นี่มันจะไปไหนได้ก็อยู่ที่สวนแอปเปิลอยู่นี่ขอบคุณเด้อสวนเจ้าของสวนก็ได้สวนของเมืองอะนะเราก็มีสถานที่ได้เขามาทำเอ่อคอนเทนต์แบบนี้นี่แล้วก็อีกต้นนี้เออต้นนี้ต้นนี้ก็เป็นต้นเป็นลักษณะต้นให้เห็นให้เห็นลักษณะต้นของมันเออนี่ต้นต้นแอปเปิลสวนแอปเปิลมีคนมาเรียกไปนี่ลังเลงส์โครเน่ต้นต้นลักษณะต้นเขาเรียกว่าเลงส์โครเน่นะนี่ก็คือนี่ก็เป็นอีกพันหนึ่งเป็นเป็นแอปเปิลอีกพันหนึ่งตกต่ำตกสูงคือกันเลยแกแอปเปิลตกต่ำตกสูงทุกแกเอ้ยเอาจักหน่วยดิดูดิมันจะเป็นยังไงลูกต้นนี้ฝนตกใส่มีแมงเอาไปไปดูไปหา <laughs> ได้ได้ยินเสียงแว่วนางแผ่วมาแต่ไกลไกล
โอ้ยบรรยายอยู่นั่นแหละนะ
<laughs>
ตอนนึงบรรยายหมดวันมาสักทีเถอะ
แอปเปิลต้นนี้ชื่อต้นอะไรเนี่ยเขามีชื่อนะเนี่ย
ให้เราก็รอว่าจะทำคลิป นี่เด็ดแล้วก็ปอกแล้วก็กินเลย
เอาล่ะ
จะหาคนมาถ่าย
เนี่ยอ่ะ
นี่
อ่ะเก็บเต็มกระเป๋าแล้ว
ลูกสวยพี่เก็บเหรอ หนูไม่ได้เก็บเลยเดี๋ยวเนี่ยเอามามา
เออ อ่ะอ่ะอ่ะนี่เอาอ่ะอ่ะนี่
เอามามาเอาเอาถือ
มามานี่นี่ต้นนี้ต้นนี้ชื่อต้นนะ
ลูกแดงมาก
ลูกแดง
อะ
แดงแต่ว่าต้องระวังมันจะเน่าไหมอ่ะ
นู่นหนูมีไอเดียอะไรอีกอย่างแล้วเดี๋ยวจะ
อ่ะ เดี๋ยว
มาร้องอูคูเลเล่เนี่ยพี่เขามีที่นั่งให้เสร็จ
โอ้โหนี่หล่นดูหล่นดูดูหล่นลูกแดง
พี่เห็นไหมที่เขานั่งเนาะเขามีสุมไฟด้วยนะ
เออเราก็
นู่นมีที่นั่งด้วย
เราก็
อุ้ยถ้าวันอาทิตย์มาแต่หนูโทรถามคันไหแล้วว่าจะไปไหม
เข้าไปไหม
ยังไม่รับสายเดี๋ยวดูก่อน
เหรอ
ถ้าเขาอะ ถ้าไม่มาเราก็แต่ถ้าอากาศดีนะมันถึงจะไอ้นี่
ใช่
มาเดี๋ยวหนูจะเอาคลิปตอนที่
เอาทำเอาทำให้พี่หน่อย ถ่ายให้พี่เบิ่งอะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาเอาพี่ก่อนถ่ายให้พี่สักหน่อยอะยังไม่ได้ในสวนนี่เลย
อ่า
อ่า เห็นไหม นี่เด้อสวนแอปเปิลสวนแอปเปิลที่
แอปเปิลนะคะแอปเปิลสาธารณะค่ะนี่ค่ะ
ที่เป็นสวนสาธารณะดูแลโดยเมืองอูม
ค่ะ
แล้วก็แอปเปิลนี่เราสามารถมาเก็บแล้วมา
ค่ะ
เอ่อเอ่อทำกิจกรรมได้
ค่ะ
แล้ววันอาทิตย์นี่เขาจะมี
มีงาน
งานมีงานมีอาหารมีเครื่องดื่มแล้วก็
ถ้าอากาศดี
คน มีอากาศดีถ้าอากาศดีนี่เป็นแอปเปิลนี่แอปเปิลมาหาฉันด้วยนี่
เนี่ย โหลูกแดงมาก
นี่แอปเปิลลูกแดงอันนี้แอปเปิลเขียวด้วยนี่เด้อนี่นี่กำลังนะเห็นหน้าใช่ไหมเห็นนะเห็นไหม
เห็นสิ
<laughs> แต่ละคนหน้าเหลืองเออ
ไม่ต้องไม่ต้องเห็นมากก็ได้นะ
อ่ะ โอเค
<chuckles> เอามาพี่พี่มาถือ เดี๋ยวหนูจะไปเด็ด
อ่ะโอเคถ้างั้นพี่ก็จะ ลงของพี่ก่อน
คราวนี้ไม่หนาวแล้วนะจะรีบลงไปทำไมล่ะพี่ไม่เอาหนูเข้าไปด้วยเหรอ
ฮะ หนาวสิ อ๋อเอาสิก็ก็ให้แล้วไงเมื่อครู่นี้
อ่ะ <laughs> เอา <chuckles> อ่ะถือ
ป๊าด กูละมุ
หนูจะไปเด็ดแอปเปิลแล้วก็ปอกให้ท่านผู้ชมชิม
อ่ะโอเค
อุ้ยลูกแดงนี่
อืม
แดงอร่างอารามอาราง
โอ้แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลนี่บ้านไปบ้านคุณอีก็ตอนนั้นก็แบบนี้แหละอ่ะ
อ๋อ แล้ว
อ่ะโอเคอ่ะ
เขาก็ให้เข้าไป เด็ดฟรีอ่ะพี่ก็มาเอาใกล้ๆนะเอาลูกนี้กันลองชิมดิว่าเป็นไง
อ่ะ
เอานี่เลย คือจะปอก คือ อ๋อคนที่นี่เขาก็คงจะแบบ
เปิดสวนนะ
เขาก็เขาเปิดเลย นี่หนูเคยได้ยินแล้วหนูจำได้หนูบอกว่าพี่ฟรี
อ๋อ อ๋อไม่แต่ว่า
นะเห็นไหม
บอก บอกได้ก็
ลืม
ไม่บอกได้ก็
หนูจำคลับคล้ายกับว่าจะไปไหนนั่นนี่ให้มาให้ให้ถ่ายนี่
อ้าว บอกได้ก็
ว่าเนื้อลูกแดงมันจะเป็นยังไงพันธุ์ไหนอร่อย
อืมอืมอืม อืม อืม อืมอืมอืม
ปอกแบบไม่สนใจใยดีอ่ะ
เห็นคนนะ
อ่ะป้อนเลยอ่ะ ให้ผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่ทานรับประทานก่อน
อ่า
เป็นไง
อร่อย
ถ้าเปรี้ยวแน่เลย
อร่อยค่ะ
จริงป่ะ
อืม
แล้วร้องซะ
ใช้ได้นะอ้าวก็ทำเห็นพอคือๆเนาะตื่นเต้นตื่นเต้น
อืม นี่
อืมใช้ได้ ตอนนี้ใช้ได้
นะ
อืม ตอนนี้ได้ได้เลย
เย็นมาก
อืม
ไปผ่านหน้าหนูก่อน
ฮะ
เย็นเจี๊ยบ
อืมอ่ะ เย็น
เหมือนใน
เย็นแล้วก็อร่อย
ปวดฟัน เหมือนอยู่ในตู้เย็นเลย
<laughs> เย็นแล้วก็อร่อยเอาเนี่ย
คือรสไม่จัดจ้าน
อ่าฮะ
สีนี้คือว่าปานกลาง
อืม
เราจะไปชิมทุกต้นไหม
โอ้บ่
ฮะ
เอาบ่จะไปเก็บเห็ดได้เห็ดไหมนี่
โอ้เลยเราจะไปเก็บเห็ดแต่ไปเจอสวน แต่ว่า
เอาแต่ว่าเรารู้ละ
พันนู้นน่ะน่าเก็บพี่ มันมีอยู่ต้นหนึ่ง
ว่าเรา ฮะ
ไปพี่ถือมาแล้วตามหนูไปไหมหนูพาไป
เอาไปไปหาไป
ไป
พาไปพาไปของพี่โอจะ
เดี๋ยวพามาเพราะว่าพี่อะอยู่อยู่ต้นเดียวอะ
จะเอ้าไม่ได้ต้นเดียวหลายต้น ของพี่ของพี่หลาย
รอหนูหน่อย
เอาไปตามเข้าไป โอ้ตายโอ้ ลื่นไปเฮ้ย ลื่นหน่วยแอปเปิล <laughs>
<laughs> ระวังล้มนะ
โอ้
นี่นี่คือซุ้มที่เราจะมานั่ง จองไว้
ลมแรง
ลมมาดิพี่ร้องอูโคเลเล่เนี่ย
ฮะ
ถ้าวันถ้าวันอาทิตย์อากาศดีหนูว่าฝนตกแหละ
เออ
จะมาเนี่ย มาสุ่มเอา
อือฮะ
เอาอูโคเลเล่มาเล่นด้วยนะ
ไหนไหนตรงไหน
นี่ไง เนี่ย เห็นไหม
อืมเออ
เนี่ย
เอาเห็นเห็นเห็น
เนี่ยก็มี
อืม
ถ้าไม่มีเราก็มาเล่นได้เนี่ย
โอ้คนต้องมาถ้า แต่ก็ลองดู คันไฮคันไฮ
หนูโทรแล้วพี่ครับ
เออเดี๋ยวสักพักหนึ่ง ก็คงจะไปอยู่หรอมั้งเขาคงจะจัดกิจกรรมอยู่ดอกว่า
ที่ไหน
คันไฮอ่ะเวียดนาม
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะมา
ดูก่อนว่าใช่วันอาทิตย์ไหมพี่ว่าวันอาทิตย์นะ อันนี้ก็ลูกแดงนะ
ใช่ นี่นี่เดี๋ยวจะชิมลูกนี้แล้วกัน
เอออ่ะไหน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 
แต่ละต้นเขามีชื่อนะ
เด็ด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 
อ่ะได้
ก็มีก็มีถ้ามีกัน มันติดเห็นแต่มือเธอน่ะเอา
รู้สึกว่าวันที่ยี่สิบแปดอะพี่
เออ นั่นแหละเอา
ยี่สิบแปดถ้าจะ อันนี้มันหนูว่าไม่ใช่นะ อาทิตย์นี้มันยี่สิบ
วันนี้ยี่สิบสามวันนี้ยี่สิบสาม
อ่ะปอก
พรุ่งนี้ยี่สิบสี่
ปอก อันนี้มีดเราจะมาเก็บเห็ดนะคะ
เอา อืมเอาเอา
มาดูพันธุ์นี้ดิ ให้ท่านผู้อาวุโสชิมก่อน
โอ้ ไม่โซทิมดอกแกนอะไรทิมก่อนเบิ้ง
<laughs> ให้หนูชิมเหรอ
แกก็โซคือกันนั่นแหละ
อ่ะ
โซทิม
คือเมื่อกี้นี้รสยังไม่จัดจ้าน
อืมเอา
อืม
เป็นไง
ไม่เด็ด
ฮะ
ไม่เด็ด
อันนั้นแซ่บกว่าไหม
อืม อันนั้นแซ่บกว่า
มันต้องอมเปรี้ยวอมเขียวอมหวาน
มามามาลูกนี้พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไป
มาพันนี้
ให้ไปดูนี่ต้นนี้ต้นนี้ไม่มีลูกเลยเว้ย ฮะ
ไม่มีก็ปล่อยเข้าไป
ไม่จะบอกชื่อว่ามันมันมีอันนี้ไม่มีชื่อ เพทราเชอร์อะไรนี่ โอ้อยู่ฟังนี่ เอ่อ อันนี้เป็น เป็นอีก ชื่อหนึ่งของแอปเปิลเด้อ ชื่อ เบรดเบรทา เบรทาเชอร์นี่เป็นลักษณะนี้เด้อแอปเปิลแอปเปิลต้นนี้แต่ไม่มีลูก บรรยากาศของสวนแอปเปิลที่เขา ถ้ามีเจ้าของสวนนี่เขา เขาเขาเราเข้ามาของเขาไม่ได้หรอกเด้อ แต่ถ้า แต่ถ้าเขาเปิดอย่างนี้แล้วเขามาได้ เขามาได้เขามาได้
แต่ว่าพันธุ์นี้พันธุ์นี้น่าจะอร่อยนะ
เขาก็ว่าฉัน ฉันก็ชอบเนาะชอบบรรยายความอันนี้ก็เป็นลักษณะของอีก
ถ้าเกิดว่า
อีกต้นหนึ่งเด้อ
ถ้าเกิดว่าพันธุ์ไหนที่อร่อยเดี๋ยวจะได้ได้เด็ดไป
ต้นนี้เขาเรียกว่าต้น ต้นคาร์ดินาล ต้นคาร์ดินาลคาร์ดินาลบางต้นนี่เราไม่รู้ชื่อเด้อ ในต้นคาร์ดินาล
พันธุ์นี้อร่อยพี่
เออคาร์ดินาลค่ะ
เอาไม่เจอสองลูกแล้วกัน
คาร์ดินาลเดี๋ยวเดี๋ยวต้นไหนดูต้นจำไว้ครั้งหน้าเวลาเรามาเราจะได้ ฮะ
จองไว้เลยใช่ไหม
เราจะได้รู้
จอง จองกระถินไว้เลย
ไม่ใช่กฐิน ต้นไหน
ไปลูก
นี่ต้นนี้อร่อยใช่ไหม
ใช้ได้หน่อย พอใช้ได้หน่อย
พอพอกินได้ปะ
เอาไป เอากี่ลูก
แล้วแต่
อันนี้เราจะเก็บแล้วนะคะ
อ่ะเก็บนะ ลักษณะต้นลักษณะหน่วยเป็นอย่างนี้เด้อ
ใส่กระเป๋าก่อนกระเป๋าถุงเอาเอามาอยู่
เนี่ยต้นนี้ว่าว่าแซ่บ จำได้เด้อว่าอยู่ตรงไหนนี่อยู่ตรงอยู่ตรงบ้านน้อยนี่เด้อ
บ้านน้อยเนี่ยที่เขามีสแกน คิว อาร์ code แต่พี่อย่าเอาโทรศัพท์ไปจ้อนะ
บ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจริงเอามีสระใต้น้ำอบอบ
เพราะว่ามันจะ เอากี่ลูกพี่
เอาแล้วแต่
นี่นี่สองที่อยากได้แต่ว่า
ว่าอยากได้อยากเอากี่ลูกก็เอาเถอะ
มันก็จะ
เอาเอาก็โดดเอา
ก็
เออ
แต่ว่าถุงมันอยู่ข้างหลังจะใส่ถุงเลย
ไป
เพราะว่าชิมแล้วก็คือเอา
เอา เอา
ไปห้าลูกพอ
โอ้ห้าลูกเลย เห็นแบทเด็ดเอาเด็ดเอา
เดี๋ยวถ้าไม่เหนื่อยเดี๋ยวเอาไป ขากลับดีกว่ามั้ง
<laughs>
ถ้าอยากได้เพราะว่าต้นนี้อร่อย
เนี่ยมีคนเข้ามาคนหนึ่งได้เข้าไปไหนเหรอ
เขาเก็บเหมือนกันทำเก็บแอปเปิ้ลเหมือนกัน
เออ เนี่ยเราไม่ต้องไปซื้อดอก ถ้าเขามีสวนอย่างนี้เนาะคนเอาจริงๆ
ใช่ถ้าคนเขารู้อะนะ
ก็ คนเขารู้เขาก็ไม่ต้องไปซื้อเนาะแต่อย่างเราเนี่ยมันอยู่ไกลบ้านมันก็ต้องต้องซื้อแหละ
แต่ว่า
เชิญเนอร์ฟอน
บางคนเขาก็ไม่มาเก็บเพราะว่าเขาคิดว่า
โบสโค นี่ชื่อมัน
ไปที่สวนดีกว่า เอ้ยไปซื้อดีกว่า
ชื่อชื่อชื่อมันเอาแล้วแต่อันนี้ก็มาเพื่อ Spaß นะเพื่อความ
เออมาสนุกสนาน
สนุกสนาน มาสนุกสนานบันเทิงเริงใจเริงอารมณ์ อันนี้ก็เป็นยี่ห้อของ เอ่อเป็นอีกชื่อหนึ่ง ชื่อว่า
ยี่ห้อเหรอยี่ห้อตัว
<laughs> ยี่ห้อโตโยต้า ยี่ห้ออะไรนี่โย โยนาโกเรด
ว่า หรือว่าไม่อร่อยนะแอปเปิลที่สวนเนี่ย ไม่เหมือนตลาด
โยนาโกเรดอันนี้สีเขียวเด้อ
แต่ว่ามันกระดกอะนะ
สีเขียวนี่อันนี้อันนี้ยี่ห้อสีเขียว
แต่ว่าเขาปลูกมาไว้นานแล้วมันก็คือขึ้นธรรมชาติอะนะไม่ได้
โอ้ Golden Golden Delicious นี่
ชิมไหม
ต้นนี้ชื่อ Golden Delicious
อันนี้ที่
สีเขียวเป็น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 แอปเปิลสีเขียว
แต่ลูกมันยังไม่น่าจะได้นะ
เออมันคือมันยังไม่แก่จัดแต่บางทีการกินมันก็จะอาจจะไม่อร่อยอะนะ
ไปไปต้นนี้ดีกว่า
อ่ะอันนี้ก็ Golden Delicious
หรือว่ามันโดนฝนนะพี่
ฮะ
หรือว่าไอ้ต้น
เออ Golden Delicious สวย
ขาวที่ใหญ่ๆไหมหนูจะได้ไปชิม
สวยนะนี่เนาะ
ฮะ
สวยเนาะ สวยสวยสวย
สวย
ถ่ายคนใส่สวย นางแบบก็สวย
เหรอ
สวย
ก็มีอยู่ต้นหนึ่งที่ถูกที่ถูกใจอะนะที่ซื้อ
ต้นแดงสุดนั่น
ฮะพี่หรือว่าเขาไอ้นี่หรือว่าเขาเออ มันโดนฝน
โอ้ยอย่าไปต้องสงสัยหรอกอ่ะอร่อยก็อร่อย
มันโดนฝน
อืมมันก็ประมาณนี้แหละ
คือหนูก็อยากจะชิมลูกสีขาวสักลูกเราก็เก็บมา
แล้วทำไมไม่เอาลูกนั่นน่ะนั่นต้นนั่นดกจน
มัน ไหน ลูกมันอ่อนลูกมันเล็กลงไปตรงนั้น
มันอ่อนก็กินแบบเปรี้ยวๆเดี๋ยวจะดูก่อนว่าต้นนี้มันชื่ออะไร
ไม่ได้ไม่เป็นไรพี่เนี่ยถ้าต้นนั้นยังดีกว่า
อ๋อนี่นี่นี่ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่ง
ยี่ ยี่ห้อเบนซ์นะพี่
<laughs> อันนี้ยาคอบ ฟิชเชอร์
ปอร์เช่
ยา ยาคอบยาคอบฟิชเชอร์ ยาคอบฟิชเชอร์เด้อ อืมเห็นไหมแอปเปิลน่ะมันมีหลายพันธุ์มันมีหลายพันธุ์
ชื่อเยอะนะเนี่ย
อืม
มีมีปอร์เช่ไหม
เดี๋ยวก็ว่าแต่ฉันนี่
<laughs>
ว่าแต่ฉันนี่
ฮะ
เอาแต่ วิชาการอยู่นั่นแหละ
<laughs> วิชาการ <coughs> ละเอียด
เครียด เครียด
<coughs> ละเอียดจริงๆ
อืม อืม
ใครมาดูคลิป
ได้นะเนี่ย
ใคร
อันนี้คือ
เอออร่อยสุด
นี่อีกยี่ห้อเอิญเมื่อกี้อร่อยนะ
อร่อยเอามาห้าลูก
อืม อืม อันนี้ อันนี้อ่านว่าไงเนี่ยโอ
ใครมา
ลิงส์ ลินส์
โอ้ย
เร เน เรเน็กเนเน็กโรด
ใครมารู้คลิปเขาเนี่ยโอ้โหบรรยายได้ความรู้ทุกเม็ด
อืม
แต่ว่าต้นนั้นก็น่ากินนะแต่ยังไม่ไปชิม
เอา
สีสันพี่ อืม
ของกระตุนเราก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์เนาะ
เนี่ยดูไหม
YouTube เขาบอกว่า
ว่าอะไร
พี่ยูเขาบอกว่าทำให้มันมีปฏิสัมพันธ์เนาะ อะไรไม่ทำปฏิสัมพันธ์จ้าก็นำเสนอเรื่องอะไรเขาไม่รู้เรื่องเนาะ
<laughs>
อันนี้เขาก็รู้เรื่องเขาก็รู้เรื่องเออเหมือนในสวนเลย
โอ้โหดูต้นนี้เนี่ย
โอ้ยนี่ต้นนี้เดี๋ยวอร่อยไหม
ไหน
ไม่ใช่ดอกไม่ใช่ดอก ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้
ไม่อร่อย
แดง
แต่ว่าลูกเขียวอะกินแล้วไม่อ้วน
ต้นนี้พี่ถ่ายพี่ทำ
ฮะ
โอ้ยฟาดเข้าไปยี่สิบนาทีแล้วคนไหนจะดูของฉันล่ะที่นี่
<laughs>
โอ้ยพอละ
ไป
จะลงแล้วเด้อ
ไปไปเก็บเห็ดแล้ว
นะนะเอาไปเก็บเห็ด
รู้แล้ว
<laughs> อ่ะ โอเคของคุณสิบนาทีแล้วอ่ะ
มาหนูไปสวัสดีก่อน
เดี๋ยวอ่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
อ่ะ อ่ะ
เจอกันคลิปหน้านะคะ
เอาน้อมถ่อมตน
ฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแชร์
ของเขา
ช่องเพนเยอรมันด้วยนะคะสู้ๆ
โดยเฉพาะคลิปคลิปสั้นของเขานี่สุดยอดเลยแกเอ้ยปังปังดังตลอดเลยตอนนี้โอ้ยฉันนี่เหลือใจเหลือใจเหลือใจอ่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ
ให้ฉันเด้ออ่ะให้ฉันจะลาไป
ก่อนจะละฮะก็คนเขาก็มาเก็บ มาเรื่อยๆนะคนเข้ามาเรื่อยๆ
ลาก่อนเด้อแอปเปิลเอ้ย ฉันขอให้คลิปฉันคลิปฉันดัง ๆ ปังๆเด้อ
ทำไมไม่ทำแบบนี้ให้หนูมั่งล่ะตอนแรก
<laughs> ก่อนจะลาขอคำ
เขามีไอเดีย
สัญญาสักหน่อย
โอเคสวัสดีค่ะ
แต่คลิปเราไม่ดังค่ะ ที่เราไม่ปังไม่ดัง แต่ว่าต่อไปนี่แหละ
จะดังให้ดู
<laughs>
สวัสดีค่ะฝากกดติดตาม
ขอบคุณค่ะ ละออสาวปอพาน
ละออสาวปอพาน เย
เย้้ สู